สวัสดีครับเหล่าวัยรุ่น One Punch Man ขอต้อนรับสู่ One Punch Man South East Asia และนี่คือคลิปที่ ยี่สิบ ของซีรีส์กระสอบทราย Infinity นะครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการแจกตัวละครกาโร่ ยู อาร์ นะครับผมว่าเขาแจกยังไงทำยังไงถึงจะได้นะครับผมไปชมกันเลยนะครับ
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมการแจกกาโร่ ยู อาร์ นะครับผม มันก็จะคล้ายๆกับการแจกกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ก็จะมีการทำกิจกรรมไปแล้วก็ทำการปลดล็อกเต็มหรือว่าอะไรต่างๆครับ เพื่อถึงขั้นสุดท้ายนะครับผม ของแจกก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมีตัวแดง กาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ บวก แล้วก็กาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ แล้วก็เศษกาโร่ แล้วก็ตั๋วม่วง แล้วก็หินปลุกตื่น ยู อาร์ แล้วก็ลูกแก้วปลุกตื่นกาโร่ ยู อาร์ นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม และจากที่คนดูนะครับผม มันจะให้หินมาแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับผม ไม่มีหินเพิ่ม ไม่มีหินสองหินสามครับผม ไม่มีซื้อเพิ่มจากนายไหน แล้วก็ไม่มีแจกจากไหนๆนะครับผม เขาจะแจกหินแดงแค่หนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับผม ก็เราต้องทำการหาเพิ่มอีกสามก้อนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ถ้าเราอยากจะหาเพิ่มอีกสามก้อน เราต้องไปหาจากไหน แล้วก็ทำยังไงนะครับผม ไปครับผม ไปดู
โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการหาหินพัฒนา ยู อาร์ นะครับผมว่าเราต้องหายังไงนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มหานะครับผม เราจะแบ่งออกเป็นสองแบบในการหานะครับผม คือแบบที่หนึ่งกับคนที่สุ่มปูบอมในสัปดาห์แรก เพราะคนที่สุ่มปูบอมในสัปดาห์แรกนั้น เขาจะมีหีบเลือกหินพัฒนา ยู อาร์ ให้หนึ่ง หนึ่งกล่องนะครับผม เราจะเลือกเป็นฮีโร่ปีศาจก็ได้นะครับผม ก็ต้องไปเลือกฮีโร่ครับ ใครจะปลุกตื่นการโร่ ยู อาร์ ต้องเลือกเป็นฮีโร่นะครับผม มันก็จะได้มาอีกหนึ่งเม็ด ก็เหลือแค่ต้องหาเพิ่มอีกสองเม็ด แต่อีกแบบนึงคือคนที่ไม่สุ่มปูบอมนะครับผม แล้วก็เอาตัวดำอย่างเดียวคือ มันก็จะไม่มีหินที่หินนี้นะครับผม มันก็จะมีแค่หนึ่งเม็ดที่แจกฟรีก็ต้องหาอีกสามเม็ด เราจะหาจากไหนครับผม อันนี้จะใส่เติมใส่ฟรีก็สามารถดูตามได้เลยนะครับผม ก็อันนี้ครับผม ถ้าใครก็เริ่มจากแบบปูบอมเลยนะครับผม เราจะแบบปูบอมก็นี่แหละครับ ก็นี่ครับ ถ้าเราใช้ตัวดำในการสุ่มครับผม ห้าสิบใบเราจะได้หินนี่ครับผม การันตีได้คือหินอันนี้ คือหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ถ้าเราสุ่มถึงแปดสิบใบมันจะมีการันตีหินปลุกตื่นแล้วก็ลูกแก้วปลุกตื่นนะครับผม เราจะไปดูว่าเราจะได้อันไหนครับผม อันนี้คือแบบแบบไม่แน่นอน ห้าสิบ ห้าสิบครับผม ก็จะได้สองลูกแล้วครับผม นี่ก็จะได้แบบที่หนึ่งก็ได้สองลูกแล้วเลยวิธีคือ สุ่มแค่ห้าสิบครับผม แล้วก็ดองยาวๆไปก็ไปถึงกิจกรรม return ของพิกกอนนะครับผม แล้วก็สุ่มอีกห้าสิบก็จะได้อันนี้ครับผม ก็จะได้แน่นอนครับผม ก็จะได้สองลูกนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นแบบคนที่ไม่ได้ทำการสุ่มปูบอมตอนรอบแรกก็จะไม่มีหีบอันนี้นะครับผม เราต้องทำยังไงก็เหมือนกันเลยครับ คล้ายๆกันเลยครับผม ก็แล้วก็สุ่มอันนี้ไปเลยนะครับผม ห้าสิบ หนึ่งรอบ แล้วก็จะได้หินมาอีกหนึ่งหิน ก็คือรวมกันเป็นสองหินแล้ว ทำการสุ่มถึงแปดสิบใบ จากห้าสิบ ห้าสิบก็จะได้เป็นลูกแก้วหรือหินนะครับผม ก็จะตีไปอีกหนึ่งเม็ด แล้วก็ดองยาวๆไปถึง return ของพิกกอนนะครับผม แล้วก็สุ่มไปห้าสิบก็ได้หนึ่งเม็ด ก็รวมเป็นสามเม็ดนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ก็หรือถ้าใครทนไม่ไหวเนี่ยครับผม วงล้อปลุกตื่นจากพันเด็กครับผม จัดการได้นะ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับผม แต่ถ้าใครมั่นใจตัวเองดวงดีแน่ๆ ก็ลองกันได้นะครับผม ลองกันได้ <laughs> ถ้าใครอยากบอกว่าอยากจะทดสอบดวงว่าตัวเองของจริงของปลอมนะผม แต่ของผมนั้นผมจะเอาวิธีแรกนะครับผม ก็คือ วิธีนี้นะผมคือการเอาสุ่มห้าสิบครั้งแล้วก็ได้หินเป็นหนึ่งหินแล้วก็ต่อไปจะต่อไปจะเป็นการ สุ่มแปดถึงแปดสิบใบนะผมเพื่อลุ้นรับว่าจะเอาได้ลูกแก้วหรือหินพัฒนา ยู อาร์ นะผมจะเอาอย่างนั้น ชีวิตเราก็ต้องมีความท้าทายกันหน่อยใช่ไหมครับก็เราก็จะเอานะครับผมมีแจกฟรีหนึ่ง กิจกรรมปู่บอมอีกหนึ่งนะครับผมเราก็จะทำการสุ่มถึงห้าสิบครั้งอีกอีกหนึ่งเศษปุ๊บ ผมก็จะทำต่อด้วยการนี่แหละครับผมสุ่มถึงแปดสิบใบลุ้นว่า จะได้หินหรือจะได้ลูกแก้วนะผมต้องลุ้นตรงนี้ที่เรามีความตื่นเต้นครับก็กิจกรรมการโลกก็จะประมาณนี้นะผมมันก็ ใครจะเอาการโลกมันก็เอาได้นะผมมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะผมให้ทุกคนก็วางแผนดีๆแล้วก็เลือกดีๆนะผมว่าหินนี้สามารถเอาได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าผมแนะนำเลยก็ ผมแนะนำแบบวิธีของผมนะเพราะว่าถ้าสุ่มห้าสิบครั้งปุ๊บเราลองลองลุ้นสัก แปดสิบใบว่าจะได้หินหรือลูกแก้วครับผมว่าว่าถ้าเราสุ่มในอันนี้ใน ในอัญเชิญกาโลเลยนะครับผมคือเราจะเราจะได้เศษของมันด้วยครับเศษในการปลุกตื่นเป็นสี่ดาวนะครับผมเราก็จะได้ทำให้สี่ดาวเร็วขึ้นนะครับผม คือผมแนะนำตู้นี้ดีกว่าก็สุ่มเยอะๆเราจะได้มีเศษปั้นตัวละคร ยู อาร์ ด้วยนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้เออดีก่อน วันนี้ครับผม มันมีเลฟอัพ ยู อาร์ เอส อาร์ บวกนะครับผมเป็น Silver Fang ครับผม ผมอยากให้ เอฟ ซี แนะนำผมว่า ผมควรเอาดีไหมครับเพราะผมมีนี่ ลูกแก้วปูตื่น Silver Fang ครับ นายเดี๋ยวก็คอมเมนต์ดูหน่อยนะครับว่าว่าผมควรเอาหรือเปล่านะผมผมให้ เอฟ ซี ลองแนะนำมาหน่อยได้ผมคุณดูลองแนะนำมาหน่อย แล้วก็วันนี้ผมมี นี่มี ของสีทองหนึ่งชิ้น มาวัดกันไปเลย ว่ามันจะเกลือหรือว่ามันจะ เกิดและเฉิดฉายไป ขอโจมตีความไว เอช พี ความไวก็ได้จ้ามาเถอะ ขอเป็นเซตนักบวชนักบวชมา หุยแฟลต หุยแฟลตนะ ฮึบ โอ้ ป้องกันอีกแล้วฮัลโหลโอ้ อะไรเนี่ยอันนี้ผมเริ่มหวั่นใจแล้วเนี่ยวันเริ่มหวั่นใจแล้วนะโอเคครับผม ก็วันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ครับผมบายบายครับผมเราไปรุ่นกระสอบทั้งหลายบายบายครับ